สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมีนจะพาเด็กๆ มาทำเฉลย จงหาคำตอบ งานที่หนูลอกหน้าแรกนะคะะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะลูก หน้านี้นะคะ อ่านโจทย์กันก่อนนะคะลูก จงอจง หออาหา คออำคำ ตอบตอบ จงหาคำตอบ ให้หนูเอามือชี้ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง เจ็ดบวกเก้า เลขที่อยู่ข้างหน้าคือเลขเจ็ดหนูชูขึ้นมาเลยลูกเจ็ดนิ้วนะคะ นับต่อจากเก้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก คำตอบในข้อนี้ได้ สิบหก ให้หนูเขียนเลข สิบหก อาราบิก แล้วก็เอานิ้วกั้นเว้นใส่เลข สิบหก ไทยนะคะ เขียนทั้งเลขอาราบิกและเลขไทยนะลูก หนูจะได้เก่งนะคะ ต่อไปข้อสอง เก้า บวกสาม เก้า บวกสาม เลขตัวแรกคือเลขเก้า ชูขึ้นมาเลยลูก เก้า บวกกับสาม นับต่อจากสาม สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คำตอบในข้อนี้ได้ สิบสอง นะคะ เขียนเลขให้ตรงกับเลขด้านบนนะลูก สิบสอง อาราบิก แล้วตามด้วย สิบสอง ไทย ต่อไปข้อสามลูก หก บวก หก ชูขึ้นมา หก นิ้ว นับต่อจากหก หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ข้อนี้ก็ตอบ สิบสอง อีกแล้วนะคะ เขียน สิบสอง มีหนึ่งนำสอง แล้วก็ตามด้วยเลขไทยด้วยค่ะ ต่อไปข้อสี่ลูก ยี่สิบสี่ บวกสอง หนูจะชู ยี่สิบสี่ หรือว่าชูสองดีคะ เก่งมาก ชูสองนะคะ ชูขึ้นมาสองนิ้ว นับต่อจาก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คำตอบก็คือ ยี่สิบหก นะคะ มีสองนำหก ตามด้วยเลขไทยด้วยนะคะ เลขสองไทยก่อน แล้วก็เลขหกไทยตามมา ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อห้านะคะ แปด บวก สามสิบห้า หนูจะชูแปดหรือชูสามสิบห้าคะ เก่งมาก ชูแปด อ่ะ ชูขึ้นมาเลยลูกแปดนิ้ว แปดนิ้วนะคะ นับต่อจากสามสิบห้า สามสิบห้าแล้ว สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม คำตอบในข้อนี้คือ สี่สิบสาม มีสี่นำสามนั่นเอง ตามด้วยเลขไทยด้วยนะคะ เขียนเลขอาราบิกก่อนแล้วก็เลขไทยตามมานะคะ ต่อไปข้อหกลูก สี่สิบหก บวก ยี่สิบเอ็ด หนูจะสังเกตว่า เลขสองหลักบวกกันใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเลขสองหลักบวกกัน หนูจะต้องใส่หลักก่อน ก็คือนส อ่ะหนูใส่นสที่เลขสี่สิบหกเลย นส เลขยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะลูก นส พอหนูใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้หนูเอาหลักหน่วยมาบวกกันก่อน ก็คือนหนูใช่ไหมคะ หกบวกหนึ่ง เลขตัวหน้าคือเลขหกชูขึ้นมาหกนิ้ว นับต่อจากหนึ่ง หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดใส่ไว้ข้างหลังก่อนนะคะ เลขเจ็ดนะ ต่อไปบวกหลักสิบลูก สี่บวกสอง สี่บวกสอง เลขข้างหน้าคือเลขสี่ชูขึ้นมาสี่นิ้ว บวกกับสอง นับต่อจากสอง สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก ได้หก ใส่เลขหกไว้ข้างหน้านะคะ คำตอบในข้อนี้คือหกสิบเจ็ดนั่นเอง แล้วก็ใส่เลขไทยตามมาด้วยนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดนะลูก แปดลบหก เจอเครื่องหมายลบทำยังไงคะ กำมือ กำมือนะคะ กำมือ นับหกให้ถึงแปด หกแล้ว เจ็ด แปด ได้เท่าไหร่คะคำตอบ สองนะคะ หนูก็ใส่เลขสองลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเลขสองไทยนะคะ ต่อไปข้อแปดลูก สี่ลบสี่ ถ้าเลขเหมือนกัน ลบกันได้ ศูนย์ ใส่เลย ศูนย์ ทั้งอาราบิกและเลขไทยนะคะ เขียนเลขศูนย์เหมือนกันนะคะลูก ต่อไปข้อเก้า สิบแปด ลบเก้า กำมือ นับเก้าให้ถึงสิบแปดนะคะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้กี่นิ้วลูก ดูที่นิ้วเรา ได้เก้านิ้วนะคะ ใส่เลขเก้าลงไปเลย ตามด้วยเลขไทยนะคะ เก้าอาราบิกแล้วก็เก้าไทย ต่อไปข้อสิบนะลูก ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสอง เลขสองหลักลบกันอีกแล้วใช่ไหมคะ ให้หนูใส่หลักเลย ยี่สิบห้า ก่อนนะ น ส แล้วก็เลขยี่สิบสองเหมือนกันนอสอ จากนั้นให้หนูเอานอหนูมาลบกันก่อนก็คือห้าลบสองกำมือ นับ กำมือฝั่งนี้กำมือนับสองให้ถึงห้า สองแล้วสามสี่ห้าได้เท่าไหร่คะ ได้สามเห็นไหมลูกได้สามนิ้วนะใส่เลขสามไว้ข้างหลังก่อนนะคะ ต่อไปลบหลักสิบลูกสองลบสองอ่าเลขเหมือนกันลบกันได้ศูนย์เพราะฉะนั้นศูนย์อยู่ข้างหน้าหนูต้องใส่ศูนย์ไหมลูกถ้าศูนย์อยู่ข้างหน้า ไม่ต้องใส่นะคะคำตอบในข้อนี้ก็คือสามนั่นเองก็อย่าลืมใส่เลขสามไทยลงไปด้วยนะลูก ต่อไปข้อสิบเอ็ด หกสิบเก้าลบสี่สิบสามเลขสองหลักลบกันอีกแล้วใส่เลยนอสอ นอสอเอานอหนูลบกันก่อนนะคะหลักหน่วยเก้าลบสามกำมือนับสามให้ถึงเก้า สามแล้วสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคำตอบในข้อนี้คือได้กี่นิ้วลูกหกนิ้วใส่เลขหกไว้ข้างหลังก่อนนะคะ ต่อไปลบหลักสิบลูกหกลบสี่กำมือนับสี่ให้ถึงหก สี่แล้วห้า หก ได้กี่นิ้วลูกอ่าได้สองนิ้วใส่เลขสองไว้ข้างหน้าคำตอบในข้อนี้คือยี่สิบหกนั่นเองอย่าลืมเขียนยี่สิบหกไทยลงไปด้วยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะเด็กๆหน้านี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเฉลยหน้าถัดไปนะคะบ๊ายบาย